อ่าวันนี้มาดูนะครับ คันนี้เป็นรถซิ่งนะครับ รถซิ่ง ดีแม็ค นะครับ เก็บสายไฟมาหมดนะครับ เก็บสายไฟ เดินระบบน้ำมันนะครับ เดินระบบน้ำมัน แล้วก็ตอนนี้รถมีอาการเร่งแล้ววอดนะครับ เร่งแล้ววูบนะครับ เร่งบางครั้งสะดุดนะครับ เร่งไม่ขึ้นเลยครับ ไม่ได้นะครับ มาดูเราจะทำการแก้ไขยังไงนะครับ ในคลิปนี้ โอเค มีคำตอบครับผม ไปดูกันครับ ก็ตำแหน่งท้ายรางนะครับ ตรงนี้ครับ อ่า เนี่ย นะครับ ไป ก็สำหรับอาการเมื่อกี้นะครับ การเร่งแล้วก็คือตุบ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 สะดุดนะครับ ก็วิเคราะห์แล้วนะครับ แรงดันมันค้างนะครับ เปิดสูงตลอดนะครับ ก็นี่เลยครับ แท้เบิก อันนี้แท้เบิกผมใส่ไปแล้วนะครับ อ่าท้ายรางท้ายรางก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ย มองไม่เห็น เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ อ้าวแฟลชอยู่ไหนเนี่ย อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็ตำแหน่งท้ายรางนะครับ ตรงนี้ครับ อ่า เนี่ยผมเปลี่ยนใหม่นะ ท้ายรางนะครับเซนเซอร์ท้ายรางนะ นี่ก็ อ่า เราเบิก part นี้มานะครับ แล้วเบิกไปเลยนะครับ รู้เรื่องครับ เดี๋ยวเรามาจะ ต่อไปก็จะสตาร์ทให้ดู อันนี้เขาต่อวัดแรงดันไว้แล้วนะ อ่า นี่ นี่วัดแรงดันนะครับ หนึ่ง หนึ่งกว่านะครับ พอสตาร์ท อ่า เอาไปข้างในนะครับ ผมจะเบิ้ลให้ดูนะ อ่า ดูแรงดันนะครับ อ่า อยู่ประมาณนี้ครับผม แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ก็เซ็นเซอร์ท้ายรางมีปัญหานะคันนี้ อ่าเซ็นเซอร์ท้ายรางนะครับ อ่า โอเคก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กดติดตาม เดี๋ยวผมจะอัพคลิปใหม่ๆให้ดูนะครับ ปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาทั่วไปนะครับ ขอบคุณครับผม